ครับนี่คือท่อนโซโล่ท่อนกลางครับผม แล้วผมจะมาเล่นช้าๆให้ดูนะครับผม นี่เลยอยู่ในคีย์ E นะครับ เดี๋ยวมาลองดูช้าๆนะครับผม เพลงนี้ค่อนข้างมีเทคนิคอยู่นะครับผมจะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอุดสายหรือว่ากัดปิกนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ท่อนแรกนะผมจะแบ่งเป็นท่อนไปนะครับผม ประมาณนี้เลยครับผม ครับผม ตรงนี้กัดปีกกัดปีกนะผม ท่อนสองครับผม เราเล่นท่อนหนึ่งกับท่อนสองรวมกันนะครับผม พอ part ที่สามมันจะเป็นประมาณนี้ผม และอันนี้นิ้วก็อยู่ที่ว่านิ้วเราจะถนัดแบบไหนครับแล้วแต่นิ้วเราจะถนัดนะครับผม ผมจะถนัดประมาณโอ้ย อยู่ที่เส้น5นะผมเส้น5กับเส้น4ย้ำนะครับผมพอเป็นแนวทางให้ทุกคนไว้แกะนะครับแกะตามนะครับผม ผมก็ เอาที่ ฟังมาก็ประมาณนี้นะผม ก็จะประมาณนี้ผม ก็ไม่รู้สอนผิดหรือสอนถูกนะผมเพราะว่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมผมก็เพิ่งแกะได้มา เมื่อประมาณสักครู่ใหญ่ๆแล้วก็เริ่มมาแบ่งปันกันนะครับเผื่อท่านไหนก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมก็จะได้มาเปิดดูคลิปที่ผมสอนนะครับผม สีแชทบอกคือเก่านะครับผม